Canon IXUS หนึ่งร้อยห้าเนี่ยนะครับมันก็จะมี
ครับ
scene scene หนึ่งที่เขาเรียกว่า scene ถ่ายภาพเด็กกับสัตว์เลี้ยงหรือ Kid and Pet
อ๋อ ครับ
วิธีการก็คือเริ่มต้นก็คือว่าตรงเมนูโหมดตรงนี้นะครับถ้าตั้ง
ครับ
auto ก็ทำอะไรไม่ได้เราก็เลื่อนมาที่ตรงบริเวณที่เป็นรูปกล้องเสร็จแล้วกดฟังก์ชันเข้าไปนะถ้าปกติอยู่ที่ตัว P หรือโปรแกรมเนี่ยเราก็เลื่อนมาหาตรงคำว่า Kids and Pet เป็นรูปสัตว์เลี้ยงกับรูปเด็กนะครับแล้วก็กดฟังก์ชันเซตเข้าไปทีตอนนี้ก็จะมีไอคอนอยู่ด้านบนละ
ครับ อ๋อเป็นรูปเด็กกับสัตว์เลี้ยงอยู่เลยนะครับ
นะ อ่าทีนี้ก็แฟลชเนี่ยเราจะใช้หรือไม่ใช้เราก็จะไป off หรือ on ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงบริเวณที่เป็นแฟลชนะ
ครับ
อย่างผมผมจะไม่ชอบใช้แฟลชเท่าไหร่นะก็จะกด
อ่าใช่ใช่ปกติอาจารย์จะไม่ใช้แฟลชเลยถ้าไม่จำเป็น
นะก็จะ off แฟลชไปเสียแค่นั้นเองง่ายๆ
ครับ เออแค่นี้เองนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยว
ครับ
มาดูโอ่งปั้นอ่างกันดีกว่าครับ ไม่ตกใจเลยผมนึกว่าจะลุกมาทำอะไร อันนี้เป็นเจ้านางเฝ้าเรือนอยู่เหรอครับ อันนี้เจ้านางเฝ้าเรือน ตกใจเลยนึกว่าเอาละโดนแล้วนึกว่าเจ้านางกำลังฟาดแล้วเมื่อกี้นึกว่าโดนแล้วโดนแล้ววันนี้
Maybe falling
เอกเขากำลังดำน้ำกันอยู่เห็นไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่ดำนาแหมสวยแล้วมีมุกด้วยนะไปไปดูด้านหน้าไปดูดำนาจริงๆว่าเป็นยังไง
อันนี้ดำนาครับสาธิตการดำนา
ดำนาเลยครับอาจารย์
Trying not to tell you, but I want to. I'm scared of
มาดีเดี๋ยวไปดูตรงที่เขาผัดข้าวกันดีกว่าปะ
โอ้ไปค่ะน่าสนใจ
ไม่ใช่ฝัดข้าวแหม
อ้าว
ผัดข้าวเนี่ยเป็นข้าวผัดไม่ได้ล่ะ
Inside my head, I've been spending all my time just
อ่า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 เนี่ย
I think I'm falling for you. I've been waiting all my life, and now I find you. I don't know what to do. I think I'm falling for you.
สวยไหมคะอาจารย์
โอ
สวยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
้
I'm falling for you.
เหนื่อยแล้วค่ะอุ้ยนู่นค่ะพี่เอกกิจกรรมสำหรับพี่เอก
อะไรครับเดิน
พี่เอกเป็นคนแบบชอบใช้แรงใช่ไหมคะ
อ๋อเดินแบบเหรอครับได้เลย
เชิญทางนี้เลยค่ะ
อ๋อที่เขาทำแบบนี้แหละครับอันนี้ไม่ยากนี่ครับน้องมารีพี่ก็ทำได้ไม่ใช่ใช่ไหมดูหน้าตาเหมือนกับพี่กำลังทำอะไรผิดอยู่สักอย่าง
พี่เอกค่ะดูหน้าหน้าหน้าพี่ คงจะรำคาญแล้วค่ะ
อ๋อคงจะรำคาญอยู่แหละครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับนะครับเรื่องครอบครัวค่อยกลับไปเคลียร์กันที่บ้านก็ได้
โหพี่เอกนี่นี่นี่มันลิงชนิดใดคะ
กระต่ายครับไม่ใช่ลิงครับกระต่ายขูดมะพร้าวครับ
คืออันเนี้ยเขาเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวถูกไหม
ครับใช่ครับ
และอันเนี้ยเรียกว่า
อ๋อลิงขูดมะพร้าว
Ever heard. I like the way I
น้องมารีจ้าเดี๋ยวพี่พาไปดูหนังไหมจ๊ะ
หนังอะไรอะคะหนังที่ เอส เอฟ หรือว่าที่เมเจอร์ดีคะ
ไม่ใช่จ้ะหนังกะลุง ไปครับจ้ะ
ไม่ใช่
อะไรครับ
เขาเรียกอังกะลุง
อ๋อแหมพอดีเจอคนสวยครับลิ้นมันเลยพันกันรัวอันนั้นแหละครับอังอังหลังหนังกับกับลุงเหมือนกันนะครับกับกับลุง
ไปดูหนังกะลุง
กับกับ
อย่างนี้โอเค
ไม่ใช่สิครับอาจารย์ครับแหม
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องลอง โอ้โห